กายวาจา จิตตังอหังวันทาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยังปิกายวาจา
เรื่องราวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับคุณแคนดี้รากแก่นครับ มีการองค์ลงกลางพิธีบวงสรวงนะครับ ลักษณะท่าทางเนี่ยมีการรำเลื้อย นะครับเขาบอกว่าท่าทางเนี่ยคล้ายกับพญานาค แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่มีการแสร้งทำขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้ จัดฉากมโนเรนทั้งสิ้นนะครับเนี่ยครับสำหรับเรียกว่าเป็นเจ้าแม่สายมูนะครับอย่างคุณแคนดี้รากแก่น มีการจัดพิธีบวงสรวงครับเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาแบบชุ่มฉ่ำนะครับคุณผู้ชม ในช่วงที่อาจารย์วินไทยกำลังประกอบพิธีนะครับเขาบอกว่าทางทีมงานเนี่ยมีการเปิดเพลงไหว้ครูบูชาคุณนะครับทางด้านแคนดี้ก็เริ่มมีอาการสั่นๆที่มือ หลังจากนั้นเนี่ยหลับหูหลับตา ร่วงลงไปกองกับพื้นครับโดยมีดาราสาวสาววรรณสาทองวิเศษคอยประคองตัวอยู่ใกล้ๆ แคนดี้เกิดมีอาการลงไปรำเลื้อยท่าทางคล้ายกับพญานาค พอสิ้นเสียงเพลงนะครับทางสาววรรณสาเนี่ยแล้วก็คนที่ไปร่วมพิธีเนี่ยก็ทำการตะโกนเรียกชื่อแคนดี้แคนดี้ให้กลับมาอยู่สักพักหนึ่ง แคนดี้ถึงได้มีสติกลับมาดังเดิม ลองไปชมคลิปครับ
กายวาจา จิตตังอหังวันทาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยังปิกายวาจาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตันติยังปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ให้ถวายพวงมาลัยกับปู่เลยไหว้เสร็จ
สาธุด้วยกันนะครับ สาธุด้วยกันครับ
จับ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  หมดหมดยุ้ย
ขณะที่ทางด้านคุณแคนดี้เองมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าการทำพิธีวันในของเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็คือการบวงสรวงพิธีมูกระเป๋าครับเพื่อให้ลูกค้าที่จะซื้อกระเป๋าไปเนี่ยได้พลังจากอาจารย์ก็คือเป็นพลังบวกทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลายๆคนปฏิบัติก็ร่ำรวยกันไปนะครับก็บอก พอเริ่มเพลงบูชาเนี่ยครูแคนดี้ก็เริ่มสั่นอย่างที่ คุณผู้ชมเห็นไปเนี่ยนะครับพอมีการเริ่มเพลงเนี่ยครูแคนดี้ก็เริ่มสั่นก็เริ่มปล่อยไปอย่างที่เห็นก็มาเลยนะครับแคนดี้บอกถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกทั้งหมด รู้ว่าทำอะไรยังไงแต่ไม่รู้ว่าแสดงอะไรออกไปและไม่สามารถ control ได้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตนเองสามารถบอกได้ว่าไม่ได้แสร้งทำ ไม่ได้ละครไม่ได้มโน เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา สิ่งที่ได้ทำลงไปและสิ่งที่เกิดขึ้นเรามีความสุขค่ะ เรามีความรวยมาฝากด้วยบ้านเราก็เป็นเลขที่ห้าสิบหกนะคะ ลองดูก็แล้วกัน นี่ครับคุณผู้ชม บ้านเลขที่คุณแคนดี้คือบ้านเลขที่ห้าสิบหกที่เธอมีการจัดพิธีบวงสรวงแล้วก็ คล้ายๆกับองค์พญานาคเนี่ยประทับร่างเธอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับนี่ แล้วก็ทิ้งนะครับ เลขไว้ให้บรรดาคอเสี่ยงโชคคอหวยนะครับบ้านเลขที่คุณแคนดี้คือเลขห้าสิบหก นะครับนี่ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกนะครับแต่คุณแคนดี้เนี่ยเธอเป็นเจ้าแม่สายมูอยู่แล้ว ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ